สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ วิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงด้านการงาน การเงินความรัก โชคลาภ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน 2567 ค่ะ 1. ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ ไพ่5ถ้วย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความอึดอัดใจและมีความรู้สึกสิ้นหวังเกิดขึ้น อาจมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่ เป็นไปได้ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และความรัก คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวและมองอะไรในแง่ร้าย ในช่วงนี้ควรพยายามอย่าคิดมากและกังวลในเรื่องต่างๆมากจนเกินไป เพราะในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด ในเรื่องงาน คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน หรืออาจจะคิดอะไรในด้านลบเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ ในเรื่องการเงินยังถือว่าพอมีเงินเข้ามาให้หมุนอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ดีเท่าแต่ก่อน ควรเตรียมความพร้อมในเรื่องการเงินเอาไว้ด้วย ส่วนความรัก ในคนที่ยังโสดจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เจอคนถูกใจ หรือตัวคุณเองยังจมกับความรักครั้งก่อนจนยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้กับรักใหม่ 2. สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบ ไพ่6ดาบ สถานการณ์รอบข้างจะเป็นไปอย่างช้าๆ หากมีความคิดที่จะทำอะไรในช่วงนี้จะยังไม่สำเร็จในทันทีทันใด ต้องอาศัยเวลาในการคลี่คลายปัญหาต่างๆ คุณอาจมีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศ หรือมีใครบางคนเดินทางมาหาคุณก็ได้เช่นกัน ความยุ่งยากในอดีตจะเริ่มดีขึ้น หลุดออกจากสภาวะที่น่าอึดอัดใจ คุณอาจผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่มา และเริ่มมีความคิดที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สุขภาพในช่วงนี้ควรระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ หรือสภาวะอากาศที่แปรปรวนจะทำให้คุณไม่สบายได้ 3 ต่อ อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่5เหรียญ มีความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างในจิตใจ หากมีคนรักอยู่มีแนวโน้มว่าจะมีการแยกจากกันสักระยะ อาจจะเป็นสาเหตุมาจากการงานหรือการเดินทางก็เป็นได้ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้แย่มากอย่างที่คุณกังวล ในช่วงนี้อาจไม่สามารถขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาเจ้านายต่อผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้ ในเรื่องงานขอให้ประเมินศักยภาพของตัวคุณเอง อย่าทำงานเกินกำลังหรือเกินขอบเขตที่คุณสามารถจะรับผิดชอบไหว เพราะอาจเกิดผลเสียตามมาอย่างไม่คาดคิด ในเรื่องการเงินควรประหยัดไว้ให้มาก เพราะอาจจะมีปัญหาด้านการเงินในระยะใกล้นี้ 4 ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาไพ่เทพแห่งการบูชายัญ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนกับทุกๆเรื่อง เป็นช่วงที่มีความเครียดจิตตกและวิตกกังวลกับหลายๆอย่าง อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือมีหนี้สิน ต้องระวังการค้ำประกันให้บุคคลอื่น เพราะอาจจะต้องมานั่งรับ ผิดชอบได้ในเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์ที่อาจจะเข้าโรงพยาบาลหรือเจ็บป่วย ในเรื่องความรักนั้นอาจจะมีเรื่องให้เสียความรู้สึกจากคนรัก หรือมีปัญหาเลิกรากับคนรัก หรือหมายถึงต้องมีการปรับตัวอย่างมากเพื่อประคองความสัมพันธ์เอาไว้ ในคนโสดจะเป็นช่วงที่เหงาโหยหาความรักอย่างมาก 5 สิ่งที่ผ่านมาในอดีต ลูกน้องต่อบริวาร ไพ่ตึกพังทลาย ในอดีตคุณอาจจะพบเจอความผิดหวังบางอย่าง ซึ่งส่งผลให้เกิดความรู้สึกสะเทือนใจอย่างมาก ในระยะนี้ความสับสนวุ่นวายใจยังคงมีอยู่และต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวคุณเอง หากคุณเคยคาดหวังในเรื่องต่างๆ เอาไว้ควรจะลดความคาดหวังลง เพราะมันจะช่วยให้คุณไม่ผิดหวังรุนแรงนะหากเรื่องราวต่างๆ ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิด ในเรื่องการงานระวังมีปัญหากับลูกน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่า ควรใจเย็นและอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ความรักอาจพบกับความรู้สึกผิดหวังหรือสูญเสีย หากยังโสดควรรอไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน จะมีความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มีโอกาสขยับขยายหรือเติบโตในเรื่องการงาน คุณจะได้พัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีขึ้นจากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีงานเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้น มีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ในอนาคต ในช่วงนี้ให้คุณพยายามทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่ เพราะมีโอกาสที่มันจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว การเงินมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆ การเงินฟื้นตัวขึ้น ความรักมีโอกาสพบรักใหม่ หรือเจอกันไม่นานก็ถูกใจกันเลย 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหา ไพ่อัศวินถือดาบ คุณจะมีความเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ รู้สึกว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ นอกจากนั้นอาจจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยสำหรับคุณ อาจมีความรู้สึกสับสนกับหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง และเกิดความลังเลในการจะลงมือทำอะไรก็ตาม ระยะนี้คุณอาจต้องระวังการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลมากจนเกินไป สิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คือต้องเปิดเผยและตรงไปตรงมาอย่างสุภาพ อย่าใช้ความใจร้อนและทำอะไรโดยไม่ไตร่ตรอง เพราะจะมีปัญหาอีกหลายอย่างตามมาทีหลัง8คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนครอบครัวไพ่เทพจักรพรรดิ ระวังความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไปด้วย เป็นไปได้ว่าระยะนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะความเป็นผู้นำกล้าเสี่ยง และกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรด้วยความคิดของตัวเองมากกว่าแต่ก่อน แต่ในบางครั้งคุณอาจแสดงท่าทีในลักษณะเหมือนข่มคนอื่นมากจนเกินไป หรือเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองจนไม่รับฟังคนอื่น การเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แต่ควรลดอัตราในตัวเองลงบ้าง ลองยืดหยุ่น รวมไปถึงลองเปิดใจรับฟังคนอื่นบ้าง เพราะมันจะช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหาผู้คนรอบข้างได้ดีขึ้น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวอีกด้วย9ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ไพ่9ดาบ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว มีความเครียดวิตกกังวลอย่างมาก หวาดระแวงและรู้สึกว่าไม่สามารถจะเชื่อใจใครได้อีก จะรู้สึกเหมือนเป็นคนอมทุกข์จมกับความเศร้าโศกผิดหวังในอดีตจนไม่พยายามเปิดใจมองสิ่งใหม่สิ่งใหม่ กักขังตัวเองอยู่ในความเชื่อแบบเดิมๆ ไม่กล้าที่จะทำอะไรอีกครั้ง เพราะกลัวว่าจะผิดพลาดอย่างในอดีตอีก คุณอาจจะมีความกลัวว่าจะถูกทอดทิ้ง โดนทรยศหักหลังจากคนรักหรือคนใกล้ชิด ต้องระวังความฟุ้งซ่านของตัวคุณเองไว้ด้วย ในช่วงนี้พยายามอย่าอยู่คนเดียว และอย่ามองโลกในแง่ลบจนเกินไป 10 บทสรุปไพ่6เหรียญ โดยรวมแล้วสิ่งต่างๆที่เคยทำไว้จะได้รับผลตอบแทนกลับมา หากในอดีตคุณได้ช่วยเหลือคนอื่น คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือกลับมาอย่างแน่นอน แต่หากคุณไปเอาเปรียบคนอื่นไว้ ก็จะมีโอกาสถูกเอาเปรียบเช่นกัน ชีวิตของคุณในช่วงนี้อาจจะวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือมีภาระหนี้สินที่ต้องจัดการ อย่างไรก็ตามควรทำบัญชีรายรับ รายจ่ายไว้ก็จะช่วยให้รอบคอบในเรื่องการเงินมากขึ้นการงาน คุณจำเป็นต้องรับฟังและพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นบ้าง ซึ่งจะช่วยทำให้ได้รับไอเดียดีๆ หรือมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานด้วย ความรักจะได้ของขวัญจากคนรัก ต่างฝ่ายต่างให้และรับอย่างเท่าเทียมกัน อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ